อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า World of Stands กันอีกแล้วนะคะก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ อะฮิ
ใช่แล้วค่ะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะของทาง map World of Stand หลังจากที่ปิดไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ หลายอาทิตย์อยู่นะ จนตอนนี้เนี่ยมันได้ทำการกลับมาเปิดให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ก่อนนะคะที่อาจจะลงคลิปดึก อาจจะลงประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มประมาณนี้นะ เพราะว่าเพิ่งจะมาว่างช่วงเวลานี้จริงๆต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะแต่ว่าในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand ตัวใหม่ แล้วก็ในส่วนของระบบฟีเจอร์ใหม่ของ Map World of Stand กันดีกว่านะคะ ว่าจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ในส่วนของสกิลของ Stand ตัวใหม่พวกนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้าง และจะมีสกิลอะไรกันบ้างนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าทางเราเนี่ยมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะ สามารถไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งกันได้เลย เดี๋ยวจะทำการแปะลิงก์ในส่วนของช่อง YouTube เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกัน ก็ช่วยไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย สามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ ได้ทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description กับชุมชน YouTube ของช่องใหม่ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราเนาะ แล้วก็หลังจากที่เข้ามากันแล้วอย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยนะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูในส่วนของพวกอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่านะคะ ว่าในส่วนของอัปเดตมีอะไรกันบ้างนะ ในส่วนของ World of Stand เนี่ยก็เหมือนจะมีเวลาเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมต้องขอขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ เหมือนจะมาเปิดในช่วงเมื่อวานนี้นั่นแหละเนาะแล้วก็เราเพิ่งจะมาได้ทำการอัดก็วันนี้นี่แหละ ในส่วนของอัปเดตในครั้งนี้นะคะ จะมีระบบฟีเจอร์ใหม่1แบบนะคะ แล้วก็มี Stand ตัวใหม่ 2 ตัวด้วยกัน ในส่วนของระบบฟีเจอร์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบค่าหัวหรือว่า Bounty นั่นเอง เมื่อเรากดแท็บขึ้นมานะคะ จะเกิดเห็นในส่วนของพวกค่า Bounty add เข้ามานะ Bounty เนี่ยก็จะแทนเป็นแบบว่าค่าหัวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งน่าจะมีการไล่ล่าค่าหัวกันเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง แล้วก็เหมือนจะมีค่า reputation นะคะ ไม่มั่นใจว่าค่านี้เนี่ยมันมาหรือยัง หรือว่ามันมาพร้อมกับค่า bounty ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นก็ไม่ได้เล่นนานแล้วอะเนาะ มันก็มีการ add ในส่วนของระบบฟีเจอร์นี้ใหม่เข้ามานะคะสำหรับในส่วนของระบบ bounty นะ หรือว่าค่าหัวนั่นเอง แล้วก็ถัดมามาพูดถึงในส่วนของ Stand ตัวใหม่กันบ้างนะ ในส่วนของ Stand ตัวใหม่เนี่ยได้ทำการ add เข้ามา 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกจะเป็น Weather Report นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ แต่อาจจะเอาไว้รีวิวในคลิปวันพรุ่งนี้แทนเนาะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือ Silver Chariot นะคะ เป็น Stand ตัวใหม่นะคะคุณผู้ชมที่ทาง Map World of Stand ได้ทำการ add เข้ามาในเกมนั่นเอง เรานะคะจะมาทำการลองดูกันนะว่าในส่วนของ skill นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าตา Silver Chariot ใน map นี้นั้น จะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ ก็กดตัว Q ขึ้นมาเลย นี่ เป็นไงคะคุณผู้ชมอันนี้คือ Silver Chariot แบบร่างปกตินะคะ แต่ว่ามันเนี่ยจะมีร่างแบบ Shiny นั่นเอง ก็ในส่วนของร่าง Shiny เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยให้ดูตอนช่วงท้ายคลิปแล้วกันค่ะคุณผู้ชมอุบไว้ก่อน แต่เราให้ดูเป็นพวกแบบ skill อะไรต่างๆของมันก่อนนะคะ แบบร่างปกตินะ ในส่วนของร่างปกติของ Silver Chariot เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือน map เขาเนี่ยจะมีการ add ในส่วนของพวก map อะไรอย่างนี้นะให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นตรงนี้จะมีแบบสนามรักบี้ใช่ไหมรู้สึกแบบมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มีพุ่มไม้อะไรอย่างนี้ให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะโอเค มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของ skill เจ้าตัว Silver Chariot กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ขั้นแรกโจมตีแบบปกติกันก่อนละกัน ไหนดูซิโจมตีแบบปกติอะชืบ1 2 3 4อ้าว อ้าว3 4 5ค่ะเมื่อกี้น่าจะเน็ตค้างนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการโจมตีเนี่ยจะโจมตีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 ครั้งนะคะ ครั้ง 4 ครั้งแรกเนี่ยจะเป็น damage อยู่ที่ 3.79 แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นการโจมตีค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ damage จะอยู่ที่ประมาณ 0.76 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีนะ แล้วก็แรงมากด้วยค่ะคุณผู้ชม ถ้ารวมๆกันแล้วคือ damage รวมๆคือแรงแล้วก็เร็วมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของไอ้เจ้าตัวโจมตีแบบ M1 ปกติคลิกเนี่ย ในส่วนของ skill นี้นะทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ย knockback กระเด็นไปไกลอีกด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือทำไมเน็ตเรามันกากขนาดนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย 4 5ประมาณนี้ฮะ นี่โจมตีรวดเร็วแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปนะ โอเค ทุกคนแล้วก็มาพูดถึงในส่วนของ skill กันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของ skill เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันก็หลายรูปแบบมากๆเหมือนกัน แต่ว่าขอทำการข้ามในส่วนของ skill แรกกันก่อนนะคะ มาทำการอธิบายในส่วนของ skill Technical Move ที่ 2 หรือว่า skill X นั่นเองที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ในส่วนของ Technical Move ที่ 2 หรือว่าไอ้เจ้าตัว skill X ที่เราตั้งไว้เนี่ยจะมีชื่อ skill ว่า Armor Talker นั่นเอง ในส่วนของไอ้เจ้าตัว skill X ตัวนี้นะคะ จะเป็นการสลับโหมดนะคะ ระหว่างเปิดเกราะกับระบบปิดเกราะนั่นเอง ในส่วนของถ้าเราเนี่ยทำการเปิดเกราะเอาไว้นะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวระบบนี้จะเป็นการเพิ่มความเร็วมาตรฐาน เพิ่มความเสียหายนะคะคุณผู้ชมให้กับ Stand นั่นเอง แต่ว่าถ้าทำการปิดระบบเกราะเอาไว้จะทำให้ในส่วนของพวก Stand ของเราเนี่ยมีความเร็วที่สูงขึ้น ลดความเสียหายนะคะ แล้วก็ลดพลังป้องกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 โหมดนะคะคุณผู้ชมในส่วนของไอ้เจ้าตัว Technical Move ที่ 2 นะคะเดี๋ยวเราขอกดใช้งานให้ดูกันก่อน อันนี้จะเป็นแบบปกตินะคะคุณผู้ชมอันนี้คือแบบเกราะปิดนะ กดตัว X เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม เกราะเปิดก็คือจะกลายเป็นตัวโล้นๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะเห็นเป็นร่างของไอ้เจ้าตัว Silver Chariot แบบเต็มๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบร่าง เกราะเปิดนะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม cooldown จะอยู่ที่ประมาณ 11 วินาทีนะคะ ในส่วนของสกิลนี้นะ โอเค แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของสกิลหลักกันได้แล้วค่ะสกิล E กันก่อนเลย ในส่วนของสกิล E หรือว่า Power Move ที่ 1 เนี่ย จะมีชื่อสกิลว่า Stab Flurry นะ ในส่วนของ Silver Chariot จะทำการใช้อาวุธเนี่ยทำการแทงใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว ใส่ข้างหน้าของศัตรูนั่นเองเดี๋ยวขอทำการรีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะสกิล E กันก่อนสกิล E นี่ค่ะเน็ตค้างเมื่อกี้ขออภัยด้วย ในส่วนของสกิล E นะคะ damage โจมตีรวดเร็วนะ damage จะอยู่ที่ 0.2 แล้วก็ damage สุดท้ายเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 6 นั่นเอง ในส่วนของ damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูเนี่ย knock back ไปด้วยนะคะ หรือว่ากระเด็นออกไปนั่นเอง cooldown เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 12 วินาทีโดยประมาณนะคะ เห็นไหมเอ่ย โจมตีเร็วนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย knock back ครั้งสุดท้ายด้วย ค่อนข้างเท่มากเลย ต่อไปเป็นในส่วนของสกิลที่ 2 นะคะ power move ที่ 2 จะมีชื่อสกิลว่า heavy lunge ในส่วนของสกิลนี้นะคะไอ้เจ้าตัว Silver Chariot ทำการใช้ในส่วนของอาวุธเนี่ยทำการแทงทะลุเข้าปอดหรือว่าแทงทะลุลึกๆนะคะ ใส่ศัตรูนั่นเองทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปแล้วก็สร้างความเสียหายได้ดี แล้วก็สามารถทำลายเกราะได้ค่อนข้างจะดีเลยนะคะสำหรับในส่วนของสกิล R นะ หรือว่า power move ที่ 2 เนาะ อ่ะ ให้ดูแล้วกันว่าสกิล R เป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมสกิล R ชึบนี้ damage อยู่ที่ประมาณ 11.5 นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีโดยประมาณ cooldown ไม่ได้นานมากนะคะในส่วนของสกิลนี้นะ แล้วก็เวลาที่มีใครคนนึงเนี่ยบล็อกอยู่นะ เราสามารถทำลายเกราะป้องกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ยทำลายเกราะป้องกันได้ค่อนข้างจะง่ายได้มากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของสกิล R นั่นเอง damage ก็ค่อนข้างจะแรงด้วยนะสำหรับในส่วนของสกิลนี้นะ ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันอะชึบสกิล R ประมาณนี้ค่ะทำให้ศัตรูเนี่ย knock back ไปด้วยนะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของสกิล G กันบ้างดีกว่าสกิล G เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของPower Move ที่ 3 Blade Wars นะคะ ในส่วนของโหมดนี้เนี่ยต้องทำการปิดเกราะนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของไอ้เจ้าตัวสกิลนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่ไอ้เจ้าตัว Silver Chariot เนี่ยทำการสร้างความเสียหายเป็นคลื่นนะ3คลื่นติดต่อกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันนะ ว่าเป็นยังไงสกิลนี้เนี่ยสามารถทะลุผ่านได้นะคะ โอเค 3 2 1 สกิล G นี่ฮะกดไว้ปุ๊บ นี่ 1 2 3ฮะทะลุผ่านได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ damage เนี่ยถึงจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่าสร้างความเสียหายเป็นคลื่น 3 ครั้งติดต่อกัน สกิลนี้เนี่ยสามารถทำลายเกราะได้ด้วยนะคะ สกิลนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ cooldown เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 23 วินาทีโดยประมาณก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรสำหรับในส่วนของสกิลนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันค่ะว่ามันเป็นยังไงนะ สามารถใช้ระบบ Shift Lock ในการควบคุมได้นะคะในส่วนของสกิล G แต่เราจะควบคุมให้ดูแล้วกันสกิล G ฮะ 1 2 3ฮะประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะเท่มากๆเลย โอเค แล้วก็ในส่วนของสกิล G อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสกิล After Image Attack นะคะ ต้องทำการปิดเปิดระบบเกราะนะคะ เอาออกไปนะ ในส่วนของสกิลนี้น่าจะเป็นการที่ไอ้เจ้าตัว Silver Chariot เนี่ยทำการ dash เข้าหาศัตรูนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการวางคล้ายๆกับร่างสามมิตินะคะคุณผู้ชมวางเอาไว้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการหมุนโจมตีเข้าหาในส่วนของศัตรูหรือว่าผู้เล่นนั่นเอง ก็ถ้าไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวขอทำการเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับในส่วนของสกิลนี้เนี่ยต้องทำการเปิดตัว X ก่อน เป็นการเอาระบบเกราะเนี่ยเอาออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มกดตัว G ได้เลยอย่างแรกเลยในส่วนของสกิล G หลังจากที่ทำการอันนี้เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็กดสกิล X ปุ๊บเนี่ย ให้เราเนี่ยทำการใช้งานสกิล C นะคะ ซึ่งสกิล C เนี่ยก็มีด้วยกันถึง 2 รูปแบบเหมือนกัน ขอทำการอธิบายสกิล C แบบรูปแบบนี้กันก่อนนะคะ เมื่อเกราะเนี่ยถูกเปิดออกนะคะคุณผู้ชมก็จะไม่มีเกราะแล้วเนาะหุ้มเอาไว้ เราสามารถกดใช้งานสกิล C นะคะเป็นการวางไอ้เจ้าตัวร่างสามมิติ เป็นในส่วนของร่างสามมิติได้นะคะ เป็นจำนวน 3 ตัวด้วยกัน สามารถวางได้ 3 ตัวนะคะ ซึ่งสามารถดูได้จากตรงจุด 3 ขีดนี้นะ มันจะมีด้วยกัน 3 จุดนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้แค่ 3 ร่างมิติเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดสกิล G นะคะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเอง ก็ในส่วนของสกิลนี้นะคะต้องทำการใช้งานตอนที่เกราะเนี่ยถูกเปิดเอาออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการให้ดูอีกสักรอบนึงสำหรับในส่วนของสกิลตอนที่เกราะมันไม่มีแล้วนะ มาให้ดูอีกสักรอบนึงสกิล C ฮะ 1 2 3 เห็นไหมฮะ พอวางอย่างนี้ปุ๊บ ก็กดสกิล G นะคะเล็งแล้วก็โจมตีใส่ นี่แน่ damage รวมๆแล้วคือแบบโคตรเท่นะคะ แล้วก็สกิลนี้เนี่ยสกิล G พอไอ้เจ้าตัวเกราะมันหายไปเหมือนจะไม่มี cooldown ด้วยนะ หรือไม่ก็ cooldown อาจจะแค่เล็กน้อยเท่านั้น ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ประมาณนี้ฮะในส่วนของวิธีการใช้สกิลนี้นะ สามารถวางไอ้เจ้าตัวพลังร่างสามมิติตัวเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้อง 3 ตัวก็ได้เนาะ โอเค ถัดไปเลยถ้าเราเนี่ยนำในส่วนของไอ้เจ้าตัวเกราะเนี่ยกลับเข้ามานะคะ ในส่วนของสกิล C อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าBlade Shot นะคะ Technical Move ที่1 Blade Shot นะคะ เป็นการที่ไอ้เจ้าตัว Silver Chariot เนี่ยทำการปาใบมีดออกไป หาศัตรูนั่นเอง สร้างความเสียหายได้ค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็สามารถทำลายเกราะป้องกันได้ดีอีกด้วย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะสกิล C อีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อเกราะหุ้มอยู่นะ นี่แน่ตีไปค่ะคุณผู้ชมเป็นการโยนใบมีดออกไปนะคะ damage จะอยู่ที่ประมาณ 11.68 นั่นเองในส่วนของสกิลนี้น่ามี cooldown อยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีโดยประมาณนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่ามันไกลไหมสกิล C อะชึบนี่แน่เรียบร้อย โอเค แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของสกิลสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของสกิล Ultimate Expert Swordsmanship นะคะ ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว Silver Chariot จะเป็นการปลดปล่อยภาพความหลัง และก็ทำการฟันคู่ต่อสู้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะสกิล V นะคะคุณผู้ชม 3 2 1อะชึบมาเลยอะนี่แน่ อ่ะเรียบร้อยฮะ โดนฟันแบบรัวๆนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมกระเด็นไปนู่นแน่ damage คือใช้ได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ cooldown มีอยู่ที่ประมาณ 38 วินาทีโดยประมาณนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของวิธีการรีวิวไอ้เจ้าตัวพลังของไอ้เจ้าตัว Silver Chariot นะคะ skill เนี่ยอาจจะงงๆบ้างต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่ามันจะมีด้วยกัน2โหมดเนาะเดี๋ยวขอรีวิวเป็นขั้นสุดท้ายอีกรอบหนึ่งให้ดูละกัน อันนี้คือแบบเกราะเนี่ยถูกเปิดเอาไว้นะคะหุ้มเอาไว้อยู่นะเกราะถูกหุ้มเอาไว้อยู่แล้วกดใช้งาน skill E จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม skill E ปุ๊บนี่เรียบร้อยอ่ะ damage ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยฮะตามด้วย skill R เป็นในลักษณะอย่างนี้นะ นี่แน่โจมตีทะลุผ่านศัตรู skill G ถ้าหุ้มเกราะเอาไว้ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ฮะโจมตี3คลื่นติดต่อกันนะ ประมาณนี้เลย โอเค ส่วน skill C ถ้ามีหุ้มเกราะเอาไว้อยู่ ก็สามารถโจมตีโดยใช้ใบมีดโจมตีได้นะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม สามารถโจมตีได้จากระยะไกลเลยนั่นเอง cooldown มันอาจจะไม่ได้นานมากนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ skill นี้นะ โอเคค่ะคุณผู้ชม damage เรียบร้อย 11.68 แล้วก็ถ้าเปิดในส่วนของ skill X ขึ้นมา จะเป็นการเอาเกราะออกนะคะ ในส่วนของวิธีการเอาเกราะออกก็คือกด skill X นะคุณผู้ชม skill E เวลาเอาเกราะออกเนี่ย damage จะลดน้อยลงหรือเปล่า เหมือนจะไม่น่าจะลดน้อยลงน่าจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เหมือน damage จะเพิ่มขึ้นนะคะ skill R ล่ะ แทงทะลุอย่างรวดเร็วค่ะคุณผู้ชม อ๋อ ก็ประมาณนี้เลย ส่วน skill G skill นี้เนี่ยไม่สามารถใช้งานอะไรได้นะคะ ต้องทำการกดตัว C ก่อนเพื่อเป็นการวางร่างสามมิตินะคะ เวลาเราเอาเกราะออกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยก็กดใช้งาน skill G กันเลยอ่ะชึบ นี่แน่ damage 6.14 นะคะ skill นี้ แล้วก็ในส่วนของ skill C เมื่อเราในส่วนของไอ้เจ้าตัวเกราะออกแล้วเนี่ย สามารถใช้ร่างสามมิติได้เป็นจำนวน 3 พลังด้วยกันนะคะ 3 ครั้งนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของ skill ultimate กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยให้ดูเป็นในส่วนของร่าง ultimate แบบว่ามีเกราะหุ้มนะ ถ้าไม่มีเกราะหุ้ม จะเป็นยังไงฮะ นี่ฮะเห็นไหมเอ่ย โจมตีโคตรเร็วนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยฮะ เห็นความแตกต่างไหมคะระหว่างในส่วนของเกราะถูกเปิดกับเกราะถูกปิด คือต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่ามันมีความแตกต่างที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปก็ต้องใช้ดีๆด้วยนะคะ ในส่วนของระบบไอ้เจ้าตัว armor on off อะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ตามที่ได้ทำการบอกไปเลยนะคะในช่วงท้ายคลิป จะทำการแปะรูปนะในส่วนของไอ้เจ้าตัว Silver Chariot แบบร่าง Shiny นะคะ ซึ่งร่าง Shiny ของไอ้เจ้าตัว Silver Chariot เนี่ยนั่นก็คือร่างกันดั้มนั่นเอง คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเท่นะคะ ไม่มั่นใจว่าจะสามารถปักหาไอ้เจ้าตัวร่างนี้เนี่ยมาทำปกได้หรือเปล่า แต่จะพยายามปักให้ได้นะคะจนกว่าจะได้มานะ แล้วก็จะทำการเอามาแปะไว้ตรงหน้าปกนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่คิดไม่ออกนะคะว่าไอ้เจ้าตัวร่างกันดั้มเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของการรีวิวเจ้าตัว Stand ที่มีชื่อว่า Silver Chariot ใน Map World of Stand นะคะคุณผู้ชม มันได้ทำการกลับมาเปิดให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะในส่วนของ Map World of Stand เป็น map Stand ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ skill เนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็ถ้าคลิปวันนี้เนี่ยเสียงแหบแห้งหรือว่าพูดเร็วเกินไปอะไรยังไงผู้อธิบายงงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม